กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปงานเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยในงานสามเนาะ ถ้าแต่พอวันเพิ่นเคลียร์ราคงราคาแล้วก็ สิได้เงินบ่หรือจั่งใดเพิ่นยังก็บ่ยังบ่ทันให้คำตอบเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ อยู่บ้านพี่น้องมื้อนี้ ซัก ผ้าซักแพรแล้วเรียบร้อยเนาะปั่นผ้าปั่นแพรเนาะพี่น้อง สำเร็จเสร็จสิ้นเบิดแล้วบัดนี้พอเพิ่นก็ อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ อยากกินแกงหน่อไม้นะ <laughs> แกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมูก่อนพี่น้องเอ้ย อืม คั่วกระดูก กระดูกหมูใส่ขนอ คั่วให้มันดับกลิ่นก่อนพี่น้องบ่ให้มันกลิ่นคาวเนาะ นี่หน่อไม้เอาไป เอามาแต่กอสดๆเด้อพี่น้อง อืมข้าวเบื่อ มาเรียบร้อย บัดนี้มา ต้มหน่อไม้ต่อเด้อพี่น้องเด้อใส่เกลือ หนึ่งช้อนชา ถ้ามันเดือดเนาะ ต้มจนหน่อไม้จืดพอละ เครื่องแกะ <laughs> เครื่องแกงก็ซื้อมาเด้อพี่น้องเด้อจากตลาดเนาะ นี่ เอายานางมาปั่นเอาบ่พ่อ
ปั่นเอาแล้ว
อืม ลองมัน โอ้ละเอียดครั้งเนาะเครื่อง
อ๋อ อืม
เฮ็ดกระตุน เฮ้ยมีดเขาอะ
ที่มีเนาะ
เห็ดหูหนู ใช้บางโม่เลยพอ เห็ดกระตุนเห็ดหูหนู เดี๋ยวก่อนนะ เครื่องแกงหน่อไม้ อันนี้เห็ดได้พอซ่อมไปแล้วซ่อมอื่น เอาเลยบ่
เห็ดเพียง
หยอดมักเออ
ปลาแดกตอน โอ้ยสั่งส่งหมกโมงเลย
สีสี ซื้อใช้ประเดกตอนนะ
อ้าวขนาดเขาเอาให้ เพิ่นว่าว่ามันละลายแหละเอามาแต่เวียงเขาว่า
ไผ่เดี๋ยวนี้
ไม่แทน
เออ
เฮ้ยแทนได้ มาแท้ หันประเดก มาไผ ฮัลโหล เอาอยู่เฮือนก็ได้ ขาย
อย่าง
หน่วยก็ได้ เออ มันกระโดดหมก มกมกมกมันจะตอนใหญ่ๆเขาว่าบ่กิน
ไผ่
ไม่เทศ
โอ้ย
เต็มกระปุกกันนะ
ปั่นอีช่างอีกนะ ล่างเรียบร้อยพี่น้อง เครื่องแกงข้าวเบื่อเพิ่นกระปั่นเอาเด้อพี่น้องเด้อใส่กับยานางเลย สำสิกินหมักโมพี่น้องเอ้ยแม่ซีขายหมักโมเนาะ
ไม่ได้เออ ขายกินเอง <laughs> ผู้ที่กินมื้อมาชีวิตมันมันยังใหม่โพดมันบ่อยากสุ อันนี้นะป้าตัวผู้ที่กินเลยนี่นะ
กำลังเป็นเจ้าหน่อยหนึ่ง
บ่เป็นจาแล้วมันมันอยากสุกโพด มื้อชีวิตแล้วมันอยาก หวาน
อืม อืม อืมปวดเลย เติมถ่านเข้าไปกี่นี้
กินแซ่บเอาปาดเองที่กินบ่แซ่บ
นี่เฮาก็สิมาตองเด้อพี่น้องเด้อ น่าจะเดือดละต้มแต่ดนละ นี่ข้าวเบื่อลงไปเลย แกงก่อน แล้ว ใส่ผงนัวเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอเค ใส่ลูกโดด อืม ก็ไอ้ปลาแดกกับเนื้อทางนี้ ลองใส่กันนะพี่น้อง
เฮ้ยมึงใส่แล้วนะ
ใส่แล้ว
เฮ้ยดิมึงใส่แล้วมึงเป็นรอนะ
ใส่แล้ว นั่นคือเขาเบิดมันเอาตอน
ไปเหี่ยวก่อนไปเหี่ยวก่อน ไปเหี่ยวก่อนมา ซื้อให้ไปเหี่ยวก่อนจึงมานอน เหี่ยวไป เหี่ยวลง เหี่ยวแล้วมานอน ยังบ่ได้เอาอันนั้นออกมาจิบมึงนี่โอ้ยโอ้นี่ขาดบ่เป็นเลย
ใส่แล้วได้มาใส่อีก ใส่ปลากระหลาย
เข้ามา ขึ้นมาพี่สิงหัวมาพี่
เอาข้าวเนี่ยเลย ยอด มักเอ้ยพี่น้องยอดฟักทอง ใส่เลย อืมหอมเลยแบบ ลืมทีเด็ดของ อืมขัวไว้จะโดนเกือบได้เกือบแล้วเกือบลืมแล้ว กระดูกหมู ใส่หม้อใหญ่เลยพี่น้องคนมันจังครับ
พ่อ พ่อ โทรศัพท์ดิ
อ้าว
บ่
โต๊ะเมียโต๊ะ
โต๊ะใส่ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่นั้น
อืมหอมแล้ว เดี๋ยวแล้วได้แล้วก็ยาแล้วเอาซีมันก่อน
ต้นนาต้นใหญ่ได้ตัดทุ่ง
พอพอ
เดี๋ยวแล้วได้แล้ว
มันบ่ใส่ตอนประแดก
เอามาไปซะ
ต้มใส่
อืมหอมเลยพี่น้องไป บัดผงจังสีใส่ผักขะแยงเรียบร้อยบัดนะใส่เลยผักขะแยง หอมผักขะแยง จงไว้บนนั้นนึง เราเย็นเนาะ
มาดิ เล่นอุปกรณ์
พอละ
อ้วน อ้วน มึงกินกับมึง
สดดูสดสด
มาดีพี่น้องเลยไหม
สวัสดีครับปาลุง
กินมา กระเพาะ
อืมสดสดพี่น้องมาจากต้นเลย เอาตอน
วันกระโดด
อืม แซ่บ
เจ้าก็ขยายปลูกมันหลายแน่
อืมกูงายเลยมันเลยสามคอเลยไม่เรื่องบงกระเพาะไม่เรื่อง เรื่องก้ากระเพาะไม่เรื่อง ก็จะได้สามหน่อ
เอาดินมาใส่
อืมอืม
อืม